ผลไม้คือหนึ่งในกลุ่มพืชเศรษฐกิจ พวกมันสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะความต้องการบริโภคที่มีอย่างต่อเนื่อง ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยรสชาติที่หลากหลายและคุณค่าทางโภชนาการที่สูง ทุกวันนี้เราส่งออกผลไม้ไปต่างประเทศหลายชนิด มูลค่านับแสนล้านบาทเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่ทำให้ผลผลิตเป็นไปตามความต้องการหรือไม่นั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการเพาะปลูก ถึงแม้ว่าพื้นที่เพาะปลูกจะเหมาะสม แต่องค์ประกอบสำคัญต่อความสำเร็จหรือล้มเหลวนั่นก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช
เราไม่กลัวเลยในเรื่องของส้มโอล้นตลาด มันไม่มีพอที่จะป้อนให้กับลูกค้า เพราะว่าผู้บริโภคนับวันก็จะบริโภคส้มโอมากขึ้น แต่ต่างประเทศก็ต้องการมากขึ้น
สิ่งสำคัญที่ทำให้ผลผลิตเป็นไปตามความต้องการหรือไม่นั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการเพาะปลูก ถึงแม้ว่าพื้นที่เพาะปลูกจะเหมาะสม แต่องค์ประกอบสำคัญต่อความสำเร็จหรือล้มเหลวนั่นก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช รวมถึงการเกิดโรคและแมลงศัตรูพืช
เกษตรกรเองก็มักจะยังคงเวียนว่ายว่า โรคอะไรจะมา แมลงอะไรจะมาทำลาย เดือนนี้เดือนนั้นเดือนนู้นจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดี
เราทราบกันดีว่าในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ในหนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์ คนเราได้ถูกกำหนดหรือสร้างกำหนดเวลาเอาไว้สำหรับการดำรงชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือทำอาชีพอะไร ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละวัน เราต่างก็มีพันธะหรือหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป
ในรอบหนึ่งปี ซึ่งมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ เอามาเป็นแนวทางในการที่จะแนะนำเกษตรกรว่าตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์นี้ควรหรือไม่ควรใส่ปุ๋ย สัปดาห์นี้ควรหรือไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมี หรือเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดี พอคลี่ออกมา มันก็เลยกลายเป็นคำง่ายๆว่า ห้าสิบสอง สัปดาห์
นวัตกรรม ห้าสิบสอง สัปดาห์ เปรียบได้ว่าเป็นปฏิทินการเพาะปลูก และอาจรวมไปถึงการทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลาของการผลิต ส่วนประกอบสำคัญขององค์ความรู้เหล่านี้มาจากการรวบรวมปัจจัยหลายอย่าง ทั้งการเฝ้าสังเกตและข้อมูลทางวิชาการ มีการกล่าวไว้ว่าสุขภาพของพืชก็ไม่ต่างกับสุขภาพของคนเรา สาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เราป่วยนั้นมีหลายอย่าง เราอาจจะอ่อนแอภูมิต้านทานโรคไม่เพียงพอ และเมื่อเราอ่อนแอ เชื้อโรคก็จะเข้าโจมตีเราได้ หรือเราอาจจะพบกับปัจจัยอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นกัน ในทางวิชาการเกษตรนั้นมีการกำหนดทฤษฎีความสัมพันธ์ของโรคพืชและแมลงเอาไว้ นั่นคือสามเหลี่ยมโรคพืช หรือว่าสามเหลี่ยมศัตรูพืช สิ่งนี้ได้อธิบายถึงความเข้ากันของสามสิ่งนั่นก็คือ สภาพแวดล้อม ลักษณะและช่วงเวลาของพืช โรคและแมลงศัตรูพืช
มันจะอธิบายได้ว่าการเกิดโรคใดโรคหนึ่ง กับพืชชนิดหนึ่งนั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยปัจจัยสามอย่าง ในแต่ละอย่างนั้นเขาจะใช้เส้นตรงคือด้านของสามเหลี่ยม แล้วเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าทุกด้านมาพบกันทั้งหมด เราพยากรณ์ได้ว่าอันตรายที่จะเกิดจากศัตรูนั้นเกิดแน่
การเกิดโรคพืชและแมลงศัตรูพืชเข้าทำลาย ในเวลานี้เราสามารถคาดคะเนได้จากทฤษฎีที่มีอยู่ โดยยึดหลักสามเหลี่ยมโรคพืช อายุและชนิดของพืชแต่ละชนิด แต่ละช่วงอายุมีความแข็งแรงและอ่อนแอต่อโรคต่างกัน สภาพแวดล้อมก็คือ สภาพของดินและสภาพอากาศ ความชื้นที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาของปี ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเสมอ โรคและแมลงในแต่ละชนิด มีความต้องการสภาพที่เหมาะสม แตกต่างกันไปต่อการกระจายหรือเข้าโจมตีพืช ยกตัวอย่างโรคพืชบางชนิดอาจจะต้องการสภาพอากาศชื้นๆในช่วงฤดูฝน และพืชนั้นต้องเป็นพืชที่อยู่ในช่วงกำลังให้ผลอ่อน เมื่อผลอ่อนเข้ามาพร้อมกับช่วงที่ฝนตกพอดี ผลอ่อนและสภาพที่ชื้นแฉะ อากาศเย็นพอดี ความเหมาะสมอย่างพอดีกันในช่วงนี้ โรคพืชโรคนี้ย่อมไม่รอช้า ในการที่จะเข้าโจมตีต้นพืช หรือแมลงสักชนิดที่ชอบช่วงพืชที่แตกใบอ่อน และต้องเป็นช่วงฤดูหนาวที่ไม่มีฝน และผลไม้ชนิดหนึ่ง แตกใบอ่อนในช่วงฤดูหนาวพอดี ซึ่งแน่นอนว่าแมลงชนิดนี้ก็ไม่รอช้าเช่นกัน